ก่อนจะทำธุรกิจทุกธุรกิจนะครับคิดว่าต้องทำอะไรก่อน อย่างแรกเลยนะครับที่ธุรกิจทุกธุรกิจกำเนิดขึ้นนะครับก็คือการหากลุ่มเป้าหมายของสินค้าของเราว่าเราจะไปขายใครนั่นเอง ซึ่งการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายครั้งนี้นะครับเราจะมาอธิบายให้ฟังว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับเราจะมาคุยเรื่องการสรุปแผนของจุดประสงค์ของสินค้าที่เราจะขายรวมถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับสามารถใช้หลักการพื้นฐานที่เรียกว่า SWOT ได้เลยก็คือจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส หรืออุปสรรคที่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจเราเติบโตช้า ต่อมานะครับคือการตั้งจุดประสงค์และเป้าหมายของสินค้าที่เราจะขาย ซึ่งการตั้งจุดประสงค์ครั้งนี้นะครับเราต้องดูตัวเองด้วยว่าเราสามารถจะไปตรงนั้นได้จริงไหม ไม่ใช่ว่าจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการตั้งเป้าหมายทางการตลาดก็ได้ เช่น เราจะเพิ่มการรับรู้แบรนด์โตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลา สอง เดือนแบบนี้ครับ ต่อมานะครับคือการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของเรา ให้ระบุไปเลยนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายตรงๆที่เราต้องการเป็นใคร ซึ่งมันจะมีส่วนเชื่อมโยงกับการตลาด รวมถึงโปรโมชั่นที่จะจัดด้วยครับ ขั้นต่อมานะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ด้วยว่ากลุ่มผู้ซื้อแล้วก็ผู้ใช้สินค้าของเราอะครับเขาเป็นใคร โดยพิจารณาจากข้อง่ายๆ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ขนาดของตลาดนี้ว่าในกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งนะครับมีคนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยกี่คนใหญ่แค่ไหนจำนวนเยอะแค่ไหน อิทธิพลในการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการที่เราขายนะครับ ปริมาณในการซื้อและใช้ของตลาดกลุ่มนี้ และที่สำคัญเลยนะครับคือคู่แข่งเราเป็นใครบ้าง สุดท้ายคือคุณค่าหรือประโยชน์ของสินค้าหรือบริการเราในตลาดนี้ หรือตลาดใกล้เคียงหรือตลาดอื่นๆนะครับ ขั้นต่อมาอุ๊ยอันนี้สำคัญมากเลย คือการวิเคราะห์ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอะครับเป็นผู้ใช้หรือผู้ซื้อสินค้าหรือบริการเราเป็นประจำหรือไม่ มีการเวียนซื้อซ้ำไหม มีการใช้บริการซ้ำหรือเปล่า ทีนี้ก็จะลงลึกอีกนิดนึงนะครับก็คือมันจะแบ่งออกเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักกับกลุ่มเป้าหมายรอง เทียบสินค้าง่ายๆเลยนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างก็คือแป้งเด็ก แป้งเด็กเนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตมาเพื่อทาตัวเด็กใช่ไหมครับ แต่ก็มีผู้ใหญ่หลายๆ คนที่ซื้อไปใช้งานใช่ไหมครับ กลุ่มผู้ใหญ่ตรงนั้นนะครับที่ซื้อไปใช้งานเนี่ยก็คือกลุ่มเป้าหมายรองของสินค้าแป้งเด็กตัวนี้เนี่ยแหละ หรือสบู่เด็กครับ สบู่เด็กอ่อนที่มีค่า พี เอช ห้าจุดห้า อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายหลักคือเด็กทารกใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นเด็ก แต่กลุ่มเป้าหมายรองก็มีเหมือนกัน เช่นคนที่ผิวแพ้ง่าย ก็ต้องใช้สบู่เด็กเหมือนกัน ต่อมานะครับ ขั้นต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ถึงกระบวนการที่ผู้บริโภคครับตัดสินใจจะซื้อสินค้าของเราหรือบริการของเราเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้าง ข้อแรกเลยคือการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์โดยตรงเลย ต่อมาก็คือการเลือกตราสินค้าหรือว่าซื้อเพราะ branding เนี่ยแหละครับ ข้อต่อมาคือการเลือกร้านค้าที่จะซื้อ เช่น เราเลือกซื้อของเพราะว่ามันสะดวกต่อการเดินทาง เลือกซื้อร้านประจำใกล้บ้านอะไรแบบนี้ครับ ข้อต่อมาก็คือการตัดสินใจในเวลาที่จะซื้อ อาจจะเป็นว่าเราจำเป็นต้องซื้อสินค้าตัวนั้น เพราะว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่เราต้องใช้จริงๆ เช่นเสื้อกันฝนครับ ฝนตกแล้วเราไม่อยากเปียกเราก็ต้องซื้อเสื้อกันฝนตอนนั้นทันที ข้อสุดท้ายคือการตัดสินใจในปริมาณที่จะซื้อ ลงลึกไปอีกนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ถึงลักษณะของผู้ซื้อลงไปอีก ว่าผู้ที่ซื้อสินค้าหรือบริการเราอะครับ มีปัจจัยทางด้านไหนบ้างที่จะทำให้เขาตัดสินใจซื้อหรือใช้บริการของเรา ข้อแรกเลยนะครับคือปัจจัยด้านวัฒนธรรม เป็นปัจจัยที่ สื่อตรงกับพฤติกรรมของผู้ซื้อเลย ยกตัวอย่างวัยนักเรียนที่กำลังโตเลยชั้นประถม ทางวัฒนธรรมอะครับก็คือมันจะเป็นเรื่องของค่านิยม ค่านิยมเนี่ยเรามีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ ดูอย่างง่ายๆเลยคือกล่องดินสอ กล่องดินสอบางคนเป็นแบบธรรมดาใช่ไหมครับ แต่บางคนมีกบเหลาในตัว บางคนมีช่องสำหรับเก็บไม้บรรทัดเนี่ยแหละครับคือค่านิยมที่จะทำให้เด็กคนนั้นนะครับมีความอยากได้กล่องดินสอที่มีฟังก์ชันมากกว่ากล่องดินสอปกติ ซึ่งจากที่สรุปไปอันนี้คือวัฒนธรรมพื้นฐาน ต่อมานะครับคือปัจจัยทางด้านสังคม ปัจจัยทางด้านสังคมที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยคือครอบครัวนะครับ เราจะยกตัวอย่างครอบครัวขึ้นมา อาจจะแบ่งได้แบบว่า ผู้ชายอาจจะเป็นคุณพ่ออย่างเงี้ยครับ เป็นคนที่มีการตัดสินใจซื้อเป็นใหญ่ที่สุดในบ้าน หรือบางบ้านอาจจะเป็นคุณแม่ที่มีการตัดสินใจซื้อ ซึ่งตรงนี้ครับถ้าเราเอามาวิเคราะห์กับสินค้าหรือบริการเรา เราจะเข้าใจว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใคร ต่อมาครับข้อต่อมาคือปัจจัยส่วนบุคคล มันจะประกอบไปด้วยหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยครับคืออายุ ซึ่งการซื้อสินค้าหรือบริการนะครับช่วงอายุมีความสำคัญค่อนข้างเยอะเลย อย่างแรกเลยคือการแต่งตัวครับแฟชั่น ตอนเราเด็กเราชอบแบบนี้ โตขึ้นมาเราแต่งอีกแบบหนึ่งตอนเรามีอายุมากกว่านี้ เราก็จะมีความชอบอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ข้อต่อมาคืออาชีพครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ เอาเป็นเครื่องคิดเลขละกัน อาชีพมีผลกับสินค้าแบบนี้ครับ คืออย่างแรกเลย ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาใช้เครื่องคิดเลข ฟังก์ชันก็จะมีประมาณหนึ่ง แต่ถ้าคุณเป็นนักบัญชีอะครับ เครื่องคิดเลขอันนั้นนะต้องมีฟังก์ชันเพิ่มละ หรือถ้าเกิดคุณเป็นแม่ค้าเครื่องคิดเลขอันนั้นนะครับ ต้องมีความทนทานมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้ผมแปลกใจมากเลย ว่ามันเป็นปัจจัยได้ยังไง คือปัจจัยด้านความเชื่อครับ ผู้บริโภคซื้อสินค้าอะไรก็ได้ ซึ่งอาจจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้ เพราะว่าเชื่อในสินค้าตัวนั้นหรือ ผู้ขายทำให้ผู้บริโภคเชื่อในสินค้าตัวนั้นครับ หรืออาจจะไม่ได้อยากซื้อสินค้าตัวนั้นก็ได้ แต่อยากซื้อเพราะว่าอยากอุดหนุนคนขายคนนั้น เนี่ยแหละครับคือความเชื่อ ซึ่งที่เล่าไปทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ basic พื้นฐานเลยในการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะครับ เรา Mula design studio นะครับ เราเป็นสตูดิโอออกแบบเพื่อพัฒนาภาพลักษณ์ทางธุรกิจทุกธุรกิจเลย ท่านใดสนใจอยากจะสร้าง branding นะครับ เข้ามาติดต่อพูดคุยกันได้เลย ปรึกษาฟรีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ